สวยหล่อเท่ดูดีมีระดับกับเจ้า Civic คันนี้นะครับ ป้ายแดงแพงเหลือเกินนะครับแปดแสนไปปลายวันนี้เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่าห้าไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา สวัสดีครับ ผม Chawalit วณิชธนานันท์ครับ กระบี่มือหนึ่งรถยนต์มือสองครับนะฮะ วันนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Chawalit Car นะฮะรถบ้านคุณชวลิตนะครับ เรานะฮะย้ายมาอยู่ที่ใหม่แล้วนะครับ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายานะครับเพื่อนๆครับ บนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่นะเป็นโชว์รูมมาตรฐานทันสมัยใหญ่นะครับ มีรถให้เลือกกว่า สองร้อย คันนะครับ เป็นที่ดินของเราเองนะครับ เพื่อนๆมั่นใจได้เลยว่าซื้อรถกับเราไม่ถูกหลอกไม่ถูกย้อมแมวอย่างแน่นอนนะครับ เพื่อนๆให้เพื่อนๆสบายใจปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ กับการซื้อรถยนต์มือสองสักคันหนึ่งให้เพื่อนๆแฮปปี้ที่สุดนะครับคันนี้นะฮะบอกให้เลยว่าเป็นรถที่ดีมากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับ สี่หมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับ สี่หมื่น กิโลกับเจ้า Honda Civic เอฟ ซี นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย อี เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย อี ป้ายแดง แปดแสนแปดหมื่น ป้ายแดงประมาณ แปดแสนแปดหมื่น วันนี้เราขายท่านเพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท บุ๊กครบ เอกสารครบ คู่มือครบ กุญแจครบทุกอย่างเลยนะเพื่อนๆครับ คันนี้บอกให้เลยว่ารถสวยกริบเข้ารายการล่ารถสวย รายการล่ารถสวยเป็นรายการที่ผมทำขึ้นมาให้เพื่อนๆปลอดภัยมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อรถยนต์มือสองแบบไม่ต้องดูรถไม่เป็นก็สามารถซื้อรถกับเราได้เลย ด้วยประสบการณ์เรากว่า สามสิบ ปี เราซื้อรถยนต์มากว่า สามหมื่น คัน และเราเป็นมืออาชีพทางด้านรถยนต์มือสองอย่างแท้จริง ให้เพื่อนๆปลอดภัยแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ซื้อรถที่นี่คุณสบายๆไม่ต้องกังวล เรากล้าออกใบรับประกันราคาซื้อคืนคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆครับนะกับเจ้า Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี สี่หมื่น กิโลแท้ๆเพื่อนๆฮะ สวยหล่อเท่ดูดีมีระดับกับเจ้า Civic คันนี้นะครับ ป้ายแดงแพงเหลือเกินนะครับ แปดแสน ไปปลายวันนี้ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สีเทาดำ มือเดียวป้ายแดงออกห้างสวยหล่อขั้นเทพเลยเพื่อนๆครับ นะครับใครหาอยู่ในงบประมาณ สี่แสนกว่าบาทได้ไมล์น้อยๆสภาพกิ๊บกิ๊บคันนี้นะฮะมาไปเลยนะครับ ใช้น้ำมัน อี แปดห้า ได้ด้วยนะครับ ใช้ อี แปดห้า ได้ด้วยนะครับ สวยหล่อเท่ดูดีมีระดับนะครับ มุมหลังก็หล่อ มุมหน้าก็หล่อ ข้างก็หล่อนะ แล้วก็ภายในก็เท่นะครับ ออกแบบได้ลงตัวทั้งภายนอกภายในจริงๆ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกับภายในเลขไมล์กันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ น็อตยึดฝากระโปรงไม่เคยถอดไม่เคยขยับนะฮะซอกในสวยกริบเลยเพื่อนๆฮะนะครับ น็อตยึดแก้มซ้ายนะฮะ สวยมากนะฮะซุ้มหัวโช้คด้านซ้ายสวยรอยซีลกาวกริบกริบเลยเพื่อนๆฮะเดิมจากโรงงานหมดนะฮะผ่านไปที่นะฮะ คานหน้าด้านซ้ายล่องรอยรูกลมแบนเรียบใช้สีดำนะฮะพ่นสีนะครับ เม็ดอาร์คานหน้าเรียงรายกันเป๊ะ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 เลยเพื่อนๆนะฮะ ผ่านไปที่ นะครับปีกคานหน้าด้านขวานะฮะเดิมหมด นะครับสวยมากนะครับน็อตยึด แก้มขวาเดิมหมดนะฮะนะครับ สวยจริงๆนะเพื่อนๆฮะสีแห้งๆสวยๆน็อตยึดภายในสวยน็อตยึด ฝาโปรงหน้าสวยไม่เคยถอดซุ้มหัวโช้ค ขวาหน้านะสวยมากนะครับห้องเครื่องแห้งๆนะครับ เสียงเครื่องเพราะๆนะฮะฝาโปรงนี่ก็ สติ๊กเกอร์อยู่ครบถ้วนเลยเพื่อนๆฮะนะครับ เสียงเครื่องเพราะมากๆเลยคันนี้ เงียบมาก เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี เงียบมาก เสียงเครื่องนิ่ม สี่หมื่น กิโลแท้ๆซื้อไปไม่ต้องซ่อมนะเพื่อนๆครับบอกให้เลยว่าของดีเกรดเออย่างแน่นอนนะครับยางนะฮะได้ยางล้อแม็กใหม่ยางมิชลินปียี่สิบปียี่สิบเอ็ดนะฮะเพื่อนๆฮะ นะฮะดอกยางยังใหม่เอี่ยมเลยเพื่อนๆฮะ เป็น สองหนึ่งห้า ห้าห้า อาร์ สิบหก ขอบสิบหกจากโรงงานเลยครับเพื่อนๆครับ สี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลแท้ๆเลขไมล์แท้นะฮะเรารับประกันเลขไมล์แท้ทุกคันนะฮะ สี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลรถสวยกิ๊บนะฮะ เราเอารถสวยมาขายให้กับท่านอย่างเดียวนะฮะเพื่อนๆฮะ คันนี้นะฮะ หนึ่งจุดแปด อี นะฮะเพื่อนๆฮะ ป้ายแดง แปดแสน กว่านะฮะวันนี้เหลือ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับบอกให้เลยว่าน่าใช้น่าเป็นเจ้าของจริงๆเพื่อนๆฮะนะครับเป็นเบรกมือไฟฟ้าเบาะเป็นเบาะผ้านะฮะสีเทานะตัดด้วยสีดำเดินได้สีครีมนะเพื่อนๆฮะ สวยมากเพื่อนๆฮะเป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างเลยนะครับ ภายในใหม่มากนะฮะ นี่มายังไม่ได้ล้างยังได้ขนาดนี้เลยเพื่อนๆฮะ ถ้าล้างแล้วเนี่ยโหหล่อจริงๆเพื่อนๆฮะนะครับเอาเพื่อนๆลองดูนะครับ มาดูตรงนี้ก่อนนะเพื่อนๆฮะสวยงามมากนะรถไม่เคยถอดไม่เคยชนอย่างแน่นอนนะครับ ด้านบนนะฮะเพื่อนๆฮะ คิ้วยางต่างๆนะฮะรางน้ำฝนสวยนะฮะเพื่อนๆฮะสวยมากนะฮะ แลกเกอร์ด้านบนเม็ดสีต่างๆเดิมหมดไม่เคยทำสีนะครับเพื่อนๆฮะส่อง นะฮะคิ้วลายน้ำฝนสวยหมดนะเพื่อนๆฮะนะครับ ครับ ผ่านไปที่ประตูหลังคนขับนะฮะเพื่อนๆฮะ สวยงามมากๆเพื่อนๆนะฮะ เม็ดอาร์คด้านหลังนี่จะ ถี่ยิบเลยนะฮะรุ่นนี้นะเป๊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 ะเลยนะฮะ ต้องเป็นแบบนี้นะถึงเขาเป็นของดีนะครับเพื่อนครับแล้วก็ผ่านไปที่นะฮะด้านหลังนะครับ เบาะหลังนั่งสบายมากเพื่อนๆฮะใหญ่สะอาดสะอ้านมายังไม่ได้ล้างยังได้ขนาดนี้เลยเพื่อนๆฮะนะครับ สวยมากนะฮะ เนื้อเบาะไม่มีแตกไม่มียับไม่มียุ่ยนะฮะเนื้อได้ไม่มีหลุดไม่มีลุ่ยนะเพื่อนฮะสวยของดีเกรด A คุณภาพป้ายแดงนะครับเพื่อนฮะ ผิวพรรณสวยด้านหลังของเขานะฮะ ใช้น้ำมัน อี แปดสิบห้า ได้ด้วยนะคันนี้นะฮะไฟท้ายเป็นรูปตัว C คว่ำมานะฮะมีเพชรตรงกลางสวยมาก เครื่องยนต์ iVTEC นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี มีสัญลักษณ์ Honda อยู่นะฮะ Civic อยู่นั่นเพื่อนๆครับนะฮะ สวยหล่อเท่ดูดีนะครับสันหลังด้านซ้ายนะฮะสีแห้งๆสีไม่รูไซส์นะฮะสวยมากสันหลังด้านขวานะฮะ สีแห้งๆไม่รูไซส์นะครับเหมือนด้านซ้ายนะครับเพื่อนๆครับ ห้องโดยนะครับ ห้องเก็บสัมภาระด้านล่างนะฮะนะครับใต้ฝากระโปรงใหญ่มากนะลึกประมาณหนึ่งเมตรกว่าๆนะเพื่อนๆฮะเครื่องมือแม่ยางยังอะไรอยู่ครบถ้วนเลยเพื่อนๆฮะ ใหญ่โตมโหฬารนะฮะสวยมากๆเลยนะครับ ใหม่สะอาดสะอ้านดูดีมีระดับเจ้าของเดิมใช้รักษามากๆเลยนะครับเพื่อนๆฮะนะครับกุญแจครบ สองชุดเลยนะฮะรถคันนี้นะฮะเพื่อนๆซื้อไป แทบจะเล่นเหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงเลยครับเพื่อนๆครับใหม่มากๆเลยนะครับกุญแจครบเอกสารครบคู่มือครบนะฮะทุกอย่างครบถ้วนเล่มทะเบียนตัวจริงสีฟ้าเล่มทะเบียนสีฟ้าครบถ้วนเลยนะฮะใครอยากซื้อรถคันนี้มาเลยฮะเราพร้อมเสิร์ฟให้กับท่านเลยนะครับเพื่อนๆครับเล่มครบเอกสารครบคู่มือครบทุกอย่างครบถ้วนซื้อเงินสดไม่เสียแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆครับ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับซื้อเงินผ่อนนะครับเพื่อนๆฮะเรานะครับมีสถาบันการเงินดูแลท่านกว่า สิบ สถาบันการเงินนะครับคันนี้สบายๆนะฮะผ่อน สี่ ปีนะฮะผ่อน สี่ ปี หนึ่งหมื่นสองพัน บาทผ่อน ห้า ปี หมื่นหนึ่ง ผ่อน หก ปี แปดพันแปดร้อย บาทผ่อน เจ็ด ปี แปดพัน บาทนะครับเพื่อนๆครับ ตามนี้จริงๆนะเพื่อนๆครับนะฮะนะใครเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับนะครับเพื่อนๆครับบอกให้เลยว่าสวยมากๆซื้อรถที่นี่คุณจะไม่โดนหลอกไม่โดนย้อมแมวอย่างแน่นอนนะครับผมชวลิตวณิชนานันท์มารีวิวเองพูดคุยกับคุณเองนะครับให้ความมั่นใจเชื่อใจไว้ใจที่สุดถึงที่สุดเลยนะฮะรถมือสองจำไว้อย่างหนึ่งนะมันตัดสินกันที่สภาพรถที่เลขไมล์รถยนต์นะที่คนขายรถเขารับประกันอะไรคุณบ้างของเรารับประกันนะฮะทุกประตูให้คุณเลยนะครับรถที่เราทุกคันนะเรากล้าออกใบรับประกันราคาซื้อคืนคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหากพบเจอว่าชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกรอไมล์ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมไมล์แท้โอนไม่ได้สวมซากสวมทะเบียนเรากล้ารับประกันราคาซื้อคืนคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นลายลักษณ์อักษรมีลายเซ็นผมครับชวลิตวณิชนานันท์ให้คุณ happy ปลอดภัยสบายใจที่สุดซื้อรถมือสองแบบไม่มีข้อกังขาใดๆทั้งสิ้นนะครับเราประกาศเลยนะฮะเรามาไกลขนาดนี้แล้วเราทำรถมากว่าสามสิบปีเราไม่กล้าที่จะซี้ซั้วกับเพื่อนๆอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆครับ เอฟ ซี ช่วยแชร์ไปเยอะๆนะครับใครอยากได้รถยนต์มือสอง ช่องนี้ตอบโจทย์คุณอย่างแน่นอนฮะเราขายแต่รถสวยรถคุณภาพดีบอกความจริงทุกประการไม่หลอกไม่ลวงแน่นอนนะครับเพื่อนครับนะขอบคุณที่ไว้ใจที่มั่นใจที่เชื่อใจวันนี้นำเสนอรถสวยๆอีกหนึ่งลำนะครับ Honda Civic FC นะฮะ สี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลแท้ๆสวยจริงๆเพื่อนๆฮะมาซื้อได้เลยนะฮะ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับไม่แพงนะฮะป้ายแดง แปดแสนไปปลายวันนี้ถูกกว่าประมาณ สี่แสน บาทซื้อได้นะครับเพื่อนๆฮะสี่ เก้า ห้าซื้อเงินสดไม่เสียแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซื้อได้เลยนะฮะเรามีเล่มทะเบียนตัวจริงสีฟ้ารอเพื่อนๆอยู่ซื้อเงินสดไปโอนที่ขนส่งเลยนะครับซื้อเงินสดนะครับ ถ้าอยู่ต่างจังหวัดไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนตำบลอะไรอำเภออะไรจังหวัดอะไรนะครับหมู่บ้านอะไรเราจะตามไปท่านไปส่งถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับท่านไม่ต้องกลัวนะฮะเราจะตามไปส่งถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับให้เพื่อนๆสบายใจถึงขั้นสูงสุดเพื่อนๆครับซื้อรถมือสองที่นี่นะ happy ที่สุดครับนะฮะขอบคุณมากๆที่ติดตามเรานะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะเราเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนะครับเพื่อนๆเรารอท่านอยู่นะครับโชว์รูมใหม่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายานะครับเพื่อนๆครับและขอประกาศรับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกสายพันธุ์เราต้องการรถจำนวนมากๆเลยนะครับเพื่อนๆท่านไหนอยากจะขายรถหรือเพื่อนๆท่านไหนมีญาติพี่น้องจะขายรถยนต์นะฮะ ส่งมาให้เราได้เลยนะครับเราดูแลท่านอย่างดีที่สุดนะครับเพื่อนๆครับซื้อเงินสดทันทีถ้ารถท่านติดไฟแนนซ์อยู่เราปิดบัญชีให้ทันทีไม่ให้เหมือนเป็นเป็นข่าวนะครับที่น่ากลัวกันไม่เอานะครับเราปิดบัญชีท่านทันทีนะครับแล้วก็นะครับให้ท่านสบายใจท่านจะได้ขายรถมือสองแบบ happy ที่สุดนะครับฝากไว้ด้วยนะ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทกับ Honda Civic FC สุดหล่อคันนี้นะครับเพื่อนๆครับผมลองเองขับเองทุกคันนะฮะเพื่อนๆฮะ ผมลองเองขับเองนะฮะดูแลด้วยตัวเองเพื่อนๆสบายใจได้ว่าเพื่อนๆจะได้รถที่ดีที่สุดไปใช้แล้วก็ไม่นะฮะต้องกังวลเรื่องรถมือสองอีกต่อไปเราดูให้ท่านแล้วลองขับให้ท่านแล้วนะครับดูเรื่องเอกสารสิทธิ์ให้ท่านแล้วทุกอย่างนะฮะทั้งตัวรถทั้งเอกสารสิทธิ์เพื่อนๆจะได้ happy ดูรถไม่เป็นสามารถซื้อได้เลยนะครับเพื่อนๆครับนะฮะนะครับรถเราสวยดีจริงนะฮะ เลี้ยวเลี้ยวไม่มีเสียงดังเลยนะฮะนะเพื่อนๆฮะหล่อมากนะครับ อัตราเร่งดียอดเยี่ยมนะฮะเพาเพลไม่ดังนะฮะอัตราเร่งดีมากๆนะฮะโอ้โหเพื่อนๆ เจ๋งจริงๆคันนี้สภาพดีเครื่องยนต์ ดีแน่นมากๆนะครับเพื่อนๆครับนะฮะ นะฮะ Honda Civic เกาะถนนมากๆขับดีจริงๆเพื่อนๆฮะนะครับ ให้เพื่อนๆมั่นใจได้เลยว่านะครับ รถดีเกรด A นะครับเราออกใบรับประกันให้คุณทุกคันจริงๆกล้ารับประกันราคาซื้อคืนนะฮะลองแล้ว test แล้วเจ๋งแน่นอนนะครับซื้อเลยนะครับไม่หลอกคุณอย่างแน่นอนซื้อเลยนะซื้อได้ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน ซื้อได้นะครับซื้อได้สุดยอดนะฮะ